ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนอาร์ตนะผมจากน้องซันเดย์โน่โอ้โหแต่ละรูปวาดมาสวยๆทั้งนั้นเลยพี่ชอบมากๆเลยนะครับผมโอเคครับผมไปรับชมคลิปกันดีกว่าครับไป ลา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 แม่วันนี้ช่างอารมณ์ดีจริงๆเลยนะเรา ร้องเพลงดีกว่า ให้มีหลวง500ให้มีน้อย50,000ฉันละไม่เหมือนคนอื่นเห็นหน้าเมียน้อยช่างใสสะอาดเห็นหน้าเมียร่วงอย่ากระโดดเตะปาก เอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนวันนี้ดวงจะไม่ค่อยดีนะ โอ้ยโอ้ยเลนี่เลนี่เบาเบาเบาจะเบาโอ้ยโอ้ย
กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผมแล้ววันนี้พี่ก็จะมาทำ quest นะผมกำจัดกีก้านะผมเพื่อที่จะหาอานขี่ของไททันเนาะ มันจะมี quest ขึ้นนะผมถ้าน้องๆคนไหนยังไม่มี quest ขึ้นเนาะแนะนำนะครับผมให้น้องๆนะผมทำ quest ตัวอื่นก่อนเนาะอย่างเช่นพวก quest ฆ่า raptor quest ฆ่า T-Rex เนี่ยผมพอเราฆ่า T-Rex เราทำจนถึงเราฆ่า T-Rex ได้แล้วเนี่ย quest ของการกำจัดกีก้าก็จะเกิดขึ้นนะครับผมต้องไล่ quest เอาเนาะโอเคแล้ววันนี้เนี่ยผมพี่ก็จะรอให้มันมืดก่อนนะเพราะว่าวันนี้พี่จะใช้เจ้า เมกาโลซอรัสนะครับผมจัดการกับเจ้ากีก้าเนาะไม่รู้จะกำจัดทันหรือเปล่าเนี่ยมันใกล้จะมืดแล้วนะผมพี่ก็รอกะว่าจะ จัดการเจ้า กีก้าตอนกลางคืนนะครับผมเดี๋ยวรอลูกเราฟื้นก่อนเนาะ โอเคดีตอนนี้มันติดหินอยู่ข้างล่าง เร็วประมาณเท่าไหร่40เนี่ยผม40เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวหนูอะไรจะฟื้นลูกมันมืดแล้วนะมันจะมืดแล้วนะ ดูซิว่าเจ้าเมกาโลเนี่ยผมจะสามารถกัด กีก้าได้แรงขนาดไหนเนาะเดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้น เดี๋ยวนะ ยังไม่อยากเอาปืนยิงมันน่ะเนาะเดี๋ยวรอให้ เจ้าเมกะโลของเราฟื้นก่อน เราก็จะจัดการทีเดียวเลย เรียบร้อยครับผมฟื้นมา ไอ้หนูเดี๋ยวนะไอ้หนูฟื้นแล้วไปลุยลูกลุย ไม่รู้ว่าจะจัดการได้ไหมนะแต่ทันเช้าหรือเปล่า จัดการน่าจะจัดการได้นะผมแต่จะทันเช้าหรือเปล่าต้องลองดูอีกทีนะผมมาค่อยๆมันมาติดแง่งหินเลยตรงนี้มันเนี่ย โอเควันนี้ เอา เดี๋ยว ติดบั๊กโอ้โห เอ้ยมันมีบั๊กแง่งหินตรงเนี้ยทำไงดีวะเนี่ยเอาแล้วจะออกยังไงเนี่ยโอ้ตายเลย เอาเดี๋ยวหันก็หันไม่ได้เอา ไงดี โอ้ยเสียเวลานะผมแล้วตอนเช้ามันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ มันก็ผ่านไปเรื่อยๆนะผม เดี๋ยวหันไปที่ลูกหันไปที่หนูหันได้ไหมหันได้ไหม หัน นั่นแหละกัดมันได้ไหม กัดมันได้ไหม กัดมันกัดไม่ได้เว้ยไหมวะเอ้ย มาดิเอ้ยมันกัดไม่ได้อ่ะโอ้ตายเลยติดบั๊ก โอ้โดโอ้เดี๋ยว เราได้สักทีหนึ่งไหม ได้สักทีนึงได้ทีนึงโอเคโอ้มันเอามา กัดไปลูกกัดไปลูกกัดไปกัดไปนั่นแหละกัดไปกัดไปกัดได้แล้วกัดมันกัดมัน กัดมัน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 อ้าว เฮ้ย เอ้า เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ว อ้าวโอ้ยมีนู่นเอาไงดี ลงไม่ได้ด้วยออกไม่ได้ด้วย สวยแล้วไงอ๋อแล้วไงผมมาติดแทนมันแล้วทีนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะโอเคเดี๋ยวเรา ติดอีกกูก็ติดด้วยเอา ไอ้หนูเอ้ยหนูมันติดอะไรอะลูกก้าวขาออกไปสิ โอ้ตาย โอเคเดี๋ยวเอาไงดีเราเรียกมันออกมาแล้วกันถ้าในออนไลน์เราสามารถเรียก ไดโนเสาร์ออกมาได้เนี่ยผมเดี๋ยว ดูตรงนั้นเป็นกีก้าอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรียก เมกาโลเราออกมาก่อน เมกาโลโอเคมานี่ ออกมาแล้วกีก้าอยู่ไหนวะ เอ้ยหายไปไหนแล้ว มันมืดด้วยอ่ะ ตรงนั้นปะวะใช่ปะวะ ใช่จริงด้วยเนี่ยผมโอ้โหดูมันจ้อง คือมันจ้อง <laughs> คือมันจ้องเราอยู่ปะวะหรือว่ามันยืนนิ่ง แต่มันก็ไกลอยู่มั้ง หรือเปล่า แต่จะไกลอยู่ โอเคเดี๋ยวเรารอลูกเรา ออกมาก่อนนะครับผมแล้วเราก็ค่อยไป เฮ้ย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  เฮ้ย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 งานเข้าแล้วโอ้ยโดนโอ้ยมาโอ้ย โอ้ยมาอย่างไวโอ้ยเจ็บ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  วิ่งเลยครับ โอ้ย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 โอ้โหมันโอ้ยโอ้ยไม่ลดละไม่ลดละกูตายตายตายกูตายเรียบร้อยแน่นอนเรียบร้อยแน่แน่เรียบร้อยแน่แน่โอ้โหเรียบร้อยโอ้ยใจเย็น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 ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้ยรอดรอดรอด หรือเปล่าเดี๋ยวแล้วไอ้นั่นมันมาอย่างวะเนี่ยโอ้ยไอ้มีกะโหลของเราอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยเกือบตาย โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้ยมานี่ลูกโอ้โหไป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  โอเคเอาใหม่มา วันนิ่งยัง กัดมันกัดมันลูกกัดมันโอเคคือเจ้าเมกาโลนะครับผมมีความสามารถในการล่องหนเนาะก็พูดง่ายๆว่าเวลาเรามันตอนกลางคืนเนี่ยจะไม่มีใครเห็นมันตอนกลางวันก็ไม่มีใครเห็นมันครับผมจะอยู่ในสถานะที่ เขาไม่เห็นเราเราก็สามารถตีฟรีได้เลยนะผม ที่มันโหดก็โหดตรงนี้แหละครับแต่ว่าต้องรอดูด้วยนั้นกีก้ามันไปกัดอะไรบ้างเนี่ยถ้ามันไปกัดอะไรอยู่เราก็จะโดนด้วยนะครับผมเพราะวง ลิ้นพันกันตุ้ย <laughs> วงกัดของมันกว้างมากนะครับผม เวลามันกัดใครเนี่ยมันเราก็จะโดนได้เนาะเราก็เล็งๆไว้ระวังด้วย ยังไงยังไงมาดิ โอ้ยมันกัดใครอยู่มันกัดใครอยู่โอ้ยมันกัดใครอยู่ เดี๋ยวรอก่อนนี่ผมรอจังหวะรอจังหวะ อ่าฮะ โอเคมันน่าจะนิ่งแล้วมันน่าจะนิ่งแล้วงับงับ งับไปงับไปโอ้มันเหยียบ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 งับงับห่างมัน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 เอาดิเอาดิ เอาไปวิ่งไปไหนอีกอะ โอ้โหอยู่ไม่สุขจริงๆเลยมึงนี่ เอาไงดีทีนี้ วิ่งตามก่อนเดี๋ยววิ่งตามก่อนนะผมไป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 วิ่ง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  นี่มันอยู่โน่นมันอยู่โน่นมันอยู่โน่นนี่กัดหางมัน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  ไอ้ไงให้กัดโอเคโอเค เอาไปไหนแล้ว เฮ้ยอย่าล่วงนะเว้ยเฮ้ย อย่าล่วงนะเว้ยเฮ้ย นี่ กัดเข้าไปกัดเข้าไปกัดเข้าไปเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละยืนให้กัด ไอ้เหี้ยกัดไปลูกกัดมันไปกัดมัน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 นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละถ้ามีหลายๆตัวลุมกัดก็น่าจะไวอยู่เนี่ยผม อ้าวยัง ไปไหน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 มานี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง กัดมัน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 นั่นแหละ นั่นแหละต่อไปต่อไปลูกต่อไปต่อไปโหดูเลือดเหลือจะเหลือ60,000ละ จาก 80,000 เหลือ 60,000เนี่ยผม โอเค 64,000 กัดไปลูกกัดไปจะหนีไปไหนแล้วเองอ่ะฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงนั่นแหละขวางทางมาลูกนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ดีทำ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 ดีนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละงับไปโอ้เหลือ 50,000 แล้วผม 59,000 ก็ตีราวๆถ้าเหลือ 60,000 เนี่ยผม ขาดไป นั่นแหละใช้ได้ใช้ได้เอาเลยเอาอีกนั่นแหละเอาให้เหลือ 50,000 เอาเหลือ 50,000 โอ้โหมันวิ่งมันวิ่งแล้ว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 ตามตามตาม ต้องทำเวลานะผมเพราะเดี๋ยวมันจะช้าโอ้ยโดนเข้าใจจนได้ มันกัดใครวะ โอเคเดี๋ยวเราแบ่งเลือด รู้สึกว่าไอ้ยาเบอร์รี่นี่มันจะให้เลือดได้ไหมเนาะ <laughs> ไม่น่าจะได้นะพี่ว่าน่าเป็นเนื้ออย่างเดียวนะผมแต่พี่ไม่มีเนื้อมาให้ด้วยสิมัวแต่มากัดลองให้ดู ไม่นะผมไม่เพิ่มไม่เพิ่มไม่เพิ่มเพิ่มเลือดไดโนเสาร์ไม่ได้นะฮะ โอเคมันนิ่งยังนิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้วเอาวิ่งไปกัดใครก็ไม่รู้ อ๋อซนจริงๆเลยนี่กัดไปเรื่อยเลยไอ้นี่ หิวไปไม่ไปหิวมาจากไหนวะเฮ้ย นี่ เอายังอีก เฮ้ยยัง โอ้ยโดนเข้าไปอีกทีหนึ่งหูเหลือครึ่งหลอดแล้วอะ มา นิ่งยัง นิ่งยังอ่ะ นิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว กัดครับผมกัดเข้าไป กัดเข้าไปที่หางนี่ นั่นแหละ <laughs> นี่แหละครับผมโอ้วิธีฆ่ากีก้านะผมแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นเป็นแมงมุมอะไรเงี้ย damage มันจะเบาไงถ้าเป็นเมกาโลเนี่ยจะ damage แรงหน่อยเนี่ยผม แต่เราก็ต้องรอแบบเนาะข้ามวันข้ามคืนเพื่อให้มันฟื้นได้ เอาดิเอาดิเอาดิดูดิโอ้โหเหลือ 50,000 แล้วนะผม อุ้ย งานเข้าแล้วไง โอ้โหมันจะเช้าแล้วเหรอวะเนี่ยโอ้โหเวลาหมดอย่างไวเลยอะ โอ้ยเช้าไวจังวะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเอาลูกไปซ่อนก่อนเพราะงั้นเดี๋ยวเอาลูกไปเก็บนะครับผมเอาลูกไปจอดไว้เสร็จแล้วลงไปบวกเองแล้วทีนี้ เพราะว่า ลูกสู้ไม่ไหวแล้วนะผมมันเช้าเนาะเราลงไปบวกเองดีกว่าโอเคเราก็ต่อไปได้เหลือ 50,000 เดี๋ยว 50,000 ที่เหลือเดี๋ยวเราจัดการเองแล้วกันเนาะโอเคนอนไปลูกนอนไปเดี๋ยวที่เหลือพ่อจัดการเอง ไหนวะไปไหนแล้ว โอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่เฉยๆลูกนอนไปลูกนอนไปนอนไป โดนแน่ยิงยิง นี่เอาปืนกลมา คือตรงนี้หินมันเยอะนะผมก็เราก็ได้เปรียบเนาะเพราะว่าเจ้ากีก้าเนี่ยมันจะวิ่งติดหินแถวๆนี้ <laughs> เอาดิเอาดิอุ้ยมันโค่นต้นไม้ทิ้งเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรวิ่งหนีไปไหนล่ะ เดี๋ยวหาที่ขึ้นก่อนเดี๋ยวหาที่ขึ้นก่อน แบบ ยุทธศาสตร์แบบดีๆหน่อยนะครับผมหาที่สูงๆหน่อย ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ ฮะ ไม่ได้เนี่ยผม โอเค เป็น ตรงนี้ ยิงยิงยิง เอา ไปไหนแล้ววะยังอยู่นู่นยังอยู่นู่นยังอยู่นู่นยิง ยิง ยิงเดี๋ยวขอเข้าไปใกล้กว่านี้หน่อยนึงแต่กลัวเข้าไปใกล้ๆแล้วมันจะโดนมันกัดเอาอะดิ ว่าวะมันอยู่ไหนแล้ววะ ไหนวะ โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ยิง โอ้ตรงนี้โล่งเลยอะโล่งเลยตรงนี้ ไม่ดีแน่ๆนะผมแล้วมันวิ่งมาหาเรา ไปไหนละ นู่นไปกัดอยู่นู่นโอ้โห เอ้ยมันจ้องเรามันจ้องเรามันจ้องเราแล้ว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 วิ่ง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 ซิกแซกซิกแซกซิกแซก มาดิ ตามมาดีตามมาดีนะมันติดหินไหมล่ะติดไหมล่ะ อ้าวติดหินดิอย่างนี้ก็ยิงดิ ยิงดิ เอาดิ เดี๋ยวนะมันเลือดเหลือเท่าไหร่แล้ววะ โอเคเลือดเหลือ 30,000 นะครับผมก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ยิงไปยิงยิงยิงเอาลูกซองเอ้ยเอาปืนกลเนี่ยยิง ให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด ยิงต่อ อ้าวยืนนี่อย่างก็สวยสิโดนนี่โดนยาวๆดิยิงฟรี ยืนยิงเลยนี่เนี่ย นี่แหละโอ้ยหมด แหมหมดอะไรตอนนี้ ยิงลูกซองไปยิงลูกซองไป เดี๋ยว โอเคเลือดเหลือ 12,000 นะครับผม12,000อ๋อได้ดิได้ดิ วะยิงไปยิงยิง ยิง ยิงโอ้โหดูมันไปกัดเลย <laughs> มีทีเล็กถึง2ตัวเลยเนาะ มา ยิงเข้าไปยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห สำเร็จแล้วนะครับผม quest กำจัดกีก้านะครับผมเราก็จะได้อานขี่ ไททันนะครับผมอานขี่ไททันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวไว้หาโอกาสจับไททันนะครับผม โอเคก็ตอนนี้ตัวก็หนักโคตรๆนะครับผม <laughs> แล้วจะขยับยังไงวะกูเดี๋ยว ทีเล็กเล็กมาเล็กมาเดี๋ยวโอ้โหใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น โอ้โห แม่จะมาซ้ำเติมเดี๋ยวพี่ขอเรียกตัวอะไรมาสักตัวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาเป็น ตัวไหนดีวะ เอาเป็นไอหลานแล้วกันครับผมหลาน เล็กเนี่ย <laughs> ลูกของไออเล็กมันนะผมเดี๋ยวเรียกมาก่อน เอามาแบกของนะฮะ แล้วก็มีเรื่องจะแจ้งให้น้องๆด้วยนะครับผมก็วันนี้นะผมเวลา 2 ทุ่มนะครับผมมี stream เกม ล่าท้าผีนะผม Phasmophobia นะครับผมเนาะก็ตั้งแต่ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับผม stream เป็นเวลา 1 ชั่วโมงคนไหนสายหลอนสายผีเนี่ยผมก็อย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยผมก็มี live stream นะครับผมเกี่ยวกับเกม Ark PC No Mod นะครับผมเนาะก็ ช่วงเวลานะครับผม 6 โมงเย็นนะครับผมจนถึง 2 ทุ่มเนาะอาทิตย์นี้ก็จะเป็นการลงถ้ำนะครับผมถ้ำลาวาเนาะเพื่อเก็บ artifact เนาะก็เตรียมตัวจะบวกกับบอสแล้วก็เปลี่ยนแผนที่แล้วเนาะ โอเคครับผมก็เนาะมีประมาณนี้ก็อยู่ที่ว่ารอเจ้า <laughs> หลานชายนะผมให้มันมาโอเคมาเรียบร้อยแล้วครับผมว้าว โอเคไป เดี๋ยวนะเอาของฝากมันก่อนเอาอานไททันฝากมันไป เนี่ยเอาไปนั่นแหละ โอเคไปลุย วิ่งไปลูก ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาลูกเดินกลับเลยแล้วกัน <laughs> เฮ้ยไปเอาหลานเดินกลับเลยแล้วกันครับผมเจ้าหลานเล็กตัวนี้ เห็นนะ ไปครับไปครับผมวิ่งวิ่งวิ่งกลับบ้านไปครับ โอเค ไปลูกไปลูกไปลูกไป โอ้โหตรงนี้หินเยอะมากเลยนะผม ดูดิโอ้โหแผนที่แมปโหลดไม่ทันเลยอ่ะ ไปลูกเดินไปต่อไปลูกเดินไปวิ่ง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  โอ้วิ่งเร็วเหมือนกันนะครับผม คือตัวนี้พี่ทำ status ไว้เต็มเลยนะโอ้เอาค้างเอา หลุดชัวร์ โอเคครับผมมันก็หลุดจริงๆนะครับผมแล้วมันก็ย้อนเวลากลับไปเนาะพี่ก็ต้องมากำจัดกีก้าใหม่นะผมงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มี Facebook Fanpage นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะครับแล้วคนไหนที่อยากจะส่ง fan art ก็สามารถส่งได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอกราบลาน้องๆและเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมเจอกันอีกทีตอน 2 ทุ่มเนาะบ๊ายบายไปแล้ว